เมื่อชีวิตเดินทางมาถึงวัย 50 แล้ว จงแก่อย่างมีคุณค่าและชราอย่างมีความสุข ก่อนที่เราจะแก่ไปกว่านี้ อยากไปไหนก็ให้รีบไป อยากทำอะไรก็ควรรีบทำ จะได้ไม่ต้องมาเสียใจทีหลัง เราต้องเรียนรู้โลกกว้างอย่างคุ้มค่า อย่าปล่อยให้ความชรามาพรากความสุขของเราไป 1. อายุปูนนี้ควรเข้าใจให้ถ่องแท้ อย่าแข่งขันกันที่ความงามบนใบหน้า แต่ควรแข่งขันกันที่ความดี แข่งกันมีสุขภาพที่ดี อย่าแข่งแย่งอำนาจกันเลย เวทีนี้มันมีขึ้นมีลง ถ้ามีความสามารถจริงๆ ก็แสดงออกมาเลย แต่อย่าแสดงทุกเวลา การทำดีมันทำได้ แต่อย่าให้เด่น เพราะมันจะเป็นภัย 2. จงหัวเราะและยิ้มกว้างๆ หัวเราะให้บ่อยๆ และหัวเราะให้มากเข้าไว้ เพราะการหัวเราะมันเป็นยาอายุวัฒนะที่ดีที่สุดแล้ว ที่สำคัญเลย อย่าหัวเราะคนเดียว จงแบ่งปันความสุขนั้นให้กับผู้อื่นด้วย แล้วชีวิตนี้คุณจะมีความสุขอย่างบอกไม่ถูกเลย 3. เลิกโหยหาอดีต เลิกคร่ำครวญกับสิ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิต จงคิดว่ามันคือความฝัน ไม่ว่าจะเป็นทั้งฝันดีหรือฝันร้าย แต่ปัจจุบันนี่แหละคือชีวิตจริง จงกำหนดตัวเองให้รู้และอยู่กับปัจจุบัน ทำปัจจุบันให้มีความสุข เมื่อเราทำปัจจุบันดีแล้ว อนาคตเราก็จะดีตามไปด้วย 4. เลิกโกหกตัวเอง เราโกหกคนอื่นได้ แต่การโกหกตัวเอง เราย่อมรู้อยู่แก่ใจ จงลดละเลิกสิ่งที่ไม่จริง ที่มันนำพาจิตใจให้เศร้าหมอง จงแยกให้ออกว่าอะไรคือแก่นสารที่แท้จริง ที่ทำให้ชีวิตเรามีความหมาย การอยู่กับความจริง มันจะทำให้ชีวิตเรามีความหมายมากขึ้น 5. อย่าคิดว่าตัวเองแก่ เพราะชีวิตเรามันยังต้องแก่ไปอีกในทุกๆวัน จงมองความแก่ให้เป็นความโชคดีเอาไว้ เพราะมันคือการได้ผ่านโลกผ่านประสบการณ์มามาก และประสบการณ์เหล่านี้นี่แหละ มันจะสร้างประโยชน์ให้กับเรา 6. ฝึกปล่อยวางให้เป็น เพราะไม่มีใครสามารถยึดอะไรจากโลกใบนี้ และเอาติดตัวไปในโลกหน้าได้ ถ้าเราไม่ยอมวางเขา เขาก็จะวางเราเอง การปล่อยวางให้เป็น มันคือสิ่งที่ต้องทำให้ได้ เพราะถ้าเรายึดติดมากเกินไป มันจะทำให้เราเป็นทุกข์ ชีวิตก็จะเจอความสุขได้ยาก 7. ทำในสิ่งที่เราสบายใจ เราจงทำในสิ่งที่ใช่เพื่อไปสู่สิ่งที่ชอบ และถ้าคิดว่าสิ่งที่ทำอยู่นี้ มันคือสิ่งที่ดีและถูกแล้ว ไม่นำพาความเดือดร้อนมาให้ตัวเองและคนอื่น นั่นคือคุณมาถูกทางแล้ว และจงหมั่นทำต่อไป เพราะนั่นมันคือสิ่งที่ใช่สำหรับคุณ 8. จงให้อภัยและอโหสิกรรมต่อกัน เพราะการคิดไม่ดีต่อกันไม่เคยให้ความสุขกับใคร แต่มันจะติดตามเราข้ามภพไป และถ้าวันนี้ยังไม่ยอมอโหสิกรรมต่อกัน ชีวิตคงต้องอยู่ในวังวนของความเป็นทุกข์ตลอดไป 9. มองเห็นคุณค่าของตัวเองให้มากๆ ไม่ว่าจะเป็นเพชรหรือถ่าน ต่างก็มีคุณค่าในตัวเอง เพราะทุกอย่างบนโลกใบนี้ล้วนมีคุณค่าในตัวเองเสมอ 10. นึกถึงอนาคตเอาไว้ให้มาก เลิกคิดว่าตัวเองไม่มีอนาคตได้แล้ว เพราะอนาคตคือภพภูมิหน้า เราจะอยู่ยังไง เราจะไปที่ไหน การเดินทางมันยังคงอีกยาวไกล แต่ไม่ว่ายังไงก็จงทำปัจจุบันให้ดีที่สุด แล้วอนาคตก็จะดีเอง